สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน ฝั่งยุโรป ฝั่งไทย ฝั่งลาว ฝั่ง USA เพื่อนๆ วันนี้มาม่าวันจะมาเก็บดอกผักค่ะ สวยๆ ทั้งนั้นเลย เป็นช่วงระยะที่มาม่าวันไม่ได้อยู่บ้าน 4 อาทิตย์ค่ะ ดอกเต็มไปหมดแล้วก็เก็บไม่ทัน ตอนนี้ต้องเอามา จะเอาลวกน้ำร้อน แล้วก็จะเอาน็อกน้ำเย็น จะเอาใส่ตู้ฟรีซ่าเอาไว้กินวันอื่น ไม่งั้นมันดอกมันจะแก่ มันจะกินไม่ได้ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ดอกอวบๆสวยๆทั้งนั้นเลย น่าเก็บไหมมาเลยค่ะ มาเก็บกับมาม่าวันเลยค่ะ จะพยายามจะถ่ายยาวนานหน่อย เพราะว่าการเก็บผักงวดนี้ช่างสนุกเหลือเกิน เพราะดอกแต่ละอันก็สวยๆ เคยเอาไปแกงแล้วค่ะหวาน อันนี้มันคือดอกผักเคลนะคะ สีเหลืองด้วย แล้วก็ดอกกะหล่ำปีเล็กที่เขาเรียกว่า Brussels sprout นะคะ ดอกสีเหลืองเหมือนกัน ฉะนั้นอยู่ในดงเดียวกัน คิดว่าคงเป็นดอกอันเดียวกันเปล่าหรอก 2 ชนิดค่ะ สวนหลังบ้านของมาม่าวันก็เล็กๆนะคะ ผักก็ไม่เยอะ สเปราประมาณกี่ต้นน่ะกะหล่ำปีเล็กนี่ประมาณ 7-8 ต้นเนาะ แล้วก็ผักของผักเคลที่ต้นใบเขียวๆอะนะ นั่นก็ประมาณ 4-5 ต้น จริงๆแล้วมาม่าวันก็ไม่รู้สาเหตุนะคะว่าทำไมมันถึงอยู่รอดหนาวมาได้ คือเรื่องของเรื่องก็คือปีนี้เนี่ยที่อังกฤษเนี่ยสโนว์ไม่ตก คือตกก็มีนิดหน่อยไม่ได้เยอะมากมาย จนกระทั่งทำให้ผักตายไม่ใช่ ไม่มี ฉะนั้นผักมันเลยออกมาแล้วก็บานให้กินนี่มันผักปีของปีที่แล้วอะค่ะ ของใหม่ยังไม่ได้ปลูกนะคะ ปีนี้ลาภปากค่ะ มีผักให้กินเยอะแยะ ไม่ต้องซื้อค่ะ ผักอร่อยอร่อย แค่เห็นสีของดอกก็น่าเอาไปแกงใส่ปลาแห้ง แกงใส่ปลาทู กินสดกับส้มตำ อร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ ต้นปีนี้กินแต่ผักเก่า ผักปีที่แล้ว ผักใหม่ยังไม่ได้ปลูกอะไรเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้อยู่บ้าน ไม่ได้หว่านกล้า นึกสนุกขึ้นมานะคะ ช่วงเดี๋ยวให้อุ่นมากว่านี้สักหน่อยนะ แล้วก็ทำส้มตำแล้วมันเด็ดผักตรงนี้นะ <laughs> กินสวยกับส้มตำเนาะ <laughs> วัยของมาม่าวันน่ะ ก็จะมีความสุขอยู่กับในไร่ในสวน ปลูกผักมั่ง แต่ชอบปลูกแตงกวา มันจะได้กิน มานั่งในสวนก็ได้กินแตงกวา แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ปลูกเลยค่ะ ถ้ามันปลูกไม่ทันก็คงต้องไปซื้อก้าเข้ามา ตามที่เขาขายก็คงก้าต้นหนึ่งก็ประมาณปอนด์99เนาะ ตีซะว่า80 บาท 90 บาทโดยประมาณค่ะ ส่วนต้นพริกก็ว่าจะเอาต้นเก่า เอามาตัดตรงข้างบนออกแล้วให้มันกิ่งใหม่แตกออกมา กะว่าแบบนี้แต่ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่า ถ้ามันไม่รอดก็ต้องไปซื้อเขาเหมือนกัน พริกค่ะ <laughs> พริกเขาก็ใช้ได้ เขาก็มีพริกเหมือนคนเอเชียมาขายแล้วค่ะ ค่ะ วกกลับมาเรื่องผักเคลกับผักที่กำลังเก็บอยู่นี่ สมมุติว่าตอนนี้เราตัดสั้นลง ถ้ามันตายก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็กินจนคุ้ม <laughs> แต่ถ้ามันจะมีดอกมีอะไรออกมาใหม่ ก็ถือว่า double lucky ยอดที่ถืออยู่นั่นเป็นเพลี้ยนะคะ เพลี้ยขึ้นมากินดอก ไม่เยอะค่ะ ก็มีประมาณกิ่งสองกิ่งที่โดนเพลี้ยกิน เชื่อไหมว่าการเก็บยอดผักครั้งนี้เนี่ย เก็บเอาแต่ยอดอ่อนๆ ยอดอ่อนจริงๆ ไม่น่าเชื่อ มันมีให้เลือกเยอะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆจะลองปลูกผักเคลดูนะคะ ที่ว่าใบหงิกๆงอๆอะสวยๆ เขียวๆนั่นแหละ ลองปลูกดูแล้ว ถ้าโชคดีสโนว์ไม่ตกก็จะได้กินดอกเหมือนมาม่าวันนี่แหละนะ เอาละเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วยังไงเราเจอกันใหม่คลิปหน้า มาม่าวันขอฝากนะคะว่ากด love กดไลค์กด Subscribe ให้กับมาม่าวันเพื่อเป็นกำลังใจที่จะได้ทำคลิปกันต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ติ๊งติ๊งติ๊งเผื่อว่าคลิปใหม่ออกมาจะได้ไม่พลาดเนาะ แล้วก็เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ